สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ เช่นเคยนะครับ เราไปเริ่มกันที่ภาพรวมตลาดหุ้นเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับ ดัชนีหุ้นไทยปิดไปนะครับ หนึ่งพันหกสิบแปดจุดห้าสี่ จุด เพิ่มขึ้นมาแรงทีเดียวนะครับ สิบสองจุดห้าสาม จุด มูลค่าการซื้อขายนั้น สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท สัดส่วนของนักลงทุนเมื่อวานนี้นะครับ นักลงทุนสถาบันขายสุทธิในหุ้นออกไป สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท บัญชีบริษัทซื้อเข้ามานะครับเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท ต่างชาติก็ซื้อเข้ามาเช่นกันนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท ขณะที่นักลงทุนทั่วไปขายสุทธิออกไป เก้าร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทครับ ภาพรวมตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ เมื่อวานนี้ ดัชนีดาวโจนส์นะครับ ปิดปรับตัวลดลงไปนะครับ ยี่สิบสองจุดสามสาม จุด หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ จุด NASDAQ เองก็ปรับลดลงเช่นกันนะครับ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับ เอส แอนด์ พี ที่ลดลงไป ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ด้านดัชนีนิกเกอิช่วงเช้าของตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับ เปิดบวกขึ้นมาครับ บวกขึ้นมา หนึ่งจุดห้าห้า จุดนะครับ หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เปิดมาที่ระดับ แปดพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสอง ศูนย์ จุดศูนย์สอง จุดนะครับ ด้านราคาน้ำมันดิบล่วงหน้านะครับ แม้ว่าเมื่อวานนี้จะยังบวกนะครับ แต่ก็ไม่สามารถกลับมายืน หนึ่งร้อย ได้นะครับ เมื่อวานนี้ปิดไปที่ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล บวกขึ้นมาเล็กน้อยครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ เซนต์นะครับ อ๋อ ขออภัยนะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ ค่าระวางเรือนะครับ เมื่อวานนี้ก็ยังลดลงต่อเนื่องครับ ลดลงไป สามสิบเอ็ด จุด ปิดไปที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม จุดครับ โดยดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะครับ ที่ปิดการซื้อขายในแดนลบนะครับ ก็มาจากปัจจัยกดดันกรณีที่สหรัฐเปิดเผยยอดขายบ้านใหม่นะครับ ปรับตัวลดลงเกินคาดในเดือนธันวาคมนะครับ และจำนวนคนว่างงานที่ปรับตัวสูงขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ข้อมูลดังกล่าวก็ได้บดบังการรายงานผลประกอบการที่ค่อนข้างออกมาดีนะครับ ในบริษัทของ อ่า บริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐนั่นเองครับส่วนราคาน้ำมันดิบนะครับที่ยังคงเคลื่อนไหวในแดนบวกครับ ก็ได้แรงหนุนจากข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐนะครับ รวมถึงยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนที่ปรับตัวสูงขึ้นในเดือนธันวาคมด้วยนะครับ ทำให้นักลงทุนคาดหวังว่าจะช่วยหนุนให้ความต้องการพลังงานในสหรัฐนั้นปรับตัวดีขึ้นนะครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยครับได้รับเกียรติจากคุณชัยจิระเสวีนุประพันธ์นะครับ ผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนะครับบอกว่าตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็เคลื่อนไหวในแดนบวกนะครับ เนื่องจากนักลงทุนส่วนใหญ่กระจายการลงทุนไปยังหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ และหุ้นกลุ่มวัสดุก่อสร้างโดยเฉพาะ เอส ซี ซี นะครับ รวมไปถึงหุ้นในกลุ่มพลังงานด้วย สำหรับแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะครับ คุณชัยบอกว่าดัชนีจะปรับตัวขึ้นต่อครับ ก็รับปัจจัยบวกในประเทศนะครับ กรณีการประกาศผลประกอบการไตรมาสสี่และปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับของบริษัทจดทะเบียนที่ออกมาค่อนข้างจะดีกว่าที่คาดนะครับอย่างไรก็ตามครับทิศทางตลาดหุ้นต่างประเทศยังเป็นปัจจัยที่ต้องติดตามนะครับเพราะว่ายังผันผวนต่อภาวะเศรษฐกิจสหรัฐและก็หนี้เสียในยุโรปด้วยนะครับกลยุทธ์การลงทุนครับคุณชัยบอกว่าแนะนำให้เก็งกำไรในหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับกลุ่มพลังงานโดยแนะนำซื้อเมื่อตลาดอ่อนตัวนะครับประเมินแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันห้าสิบหก จุดส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด และ หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด จุดครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับของจับกระแสหุ้นในวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ